พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2563 ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม เชิญกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ จับตาพายุลูกใหม่ พายุเอตาว ก่อตัวขึ้นในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2563 คาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าถึงประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2563 พายุลูกนี้จะส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ สำหรับพายุโซนร้อนอัศนี พายุระดับ 3 บริเวณตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2563 โดยพายุนี้จะไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย ส่วนในช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตัวผ่านบริเวณของประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ซึ่งจะทำให้บางส่วนของประเทศไทยมีอากาศลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง จากประเทศจีน ได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศกัมพูชา ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น บริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวกับมีฝนบางแห่ง สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นกับมีฝนเล็กน้อย10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีลมแรงและมีฝน30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 20 องศาถึง 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 29 องศาถึง 31 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า กับมีฝน20%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีอากาศเย็นกับมีลมแรง และมีฝน30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2563 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ